ท่านลูกแก้วครับ อาจารย์คะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำเรื่องการตั้งตัวแทนผู้สมัครและหน้าที่ตัวแทนได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ตัวแทนผู้สมัครเนี่ย นะครับ เป็นระเบียบที่เขาเขียนเป็นกฎหมายที่เขาเขียนให้ นะครับเพื่อเป็นการ ถ่วงดุลการทำหน้าที่ของกปน.ฉะนั้นผู้สมัครเนี่ยสามารถ ส่ง หรือตั้งตัวแทนไปนั่งสังเกตการณ์ณที่เลือกตั้งคือในเขตเชือกเลยนะ คนทั่วไปไม่สามารถที่จะไปนั่งในเขตเชือกได้นะ ไม่ได้เชือกที่เขาล้อมไว้เป็นที่ลงคะแนนเนี่ยไม่ได้นะนอกจากกปน.พวกผมยังเข้าไปไม่ได้นะ ยกเว้นบางตำแหน่งอย่างผอ.เนี่ยเข้าไปได้แต่บางคนพนักงานถ้าไม่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเข้าไปไม่ได้ นะครับอาจจะมีตำแหน่งอื่นเช่นกกต.ท้องถิ่นเข้าไปได้ผู้ตรวจการเลือกตั้งเข้าไปได้อย่างเนี้ย นะครับฉะนั้นสิทธิพิเศษคือผู้ตัวแทนของผู้สมัครเนี่ยเข้าไปในนั้นได้ไปสังเกตการไปถ่วงดุลการทำงาน ว่าเขาทำถูกต้องไหมสังเกตการรักษาผลประโยชน์ของผู้สมัครมีการนับคะแนนวินิจฉัยผิดพลาดก็ต้องมีการยกมือทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ อันนี้นี่คือหลักของตัวแทนผู้สมัคร ทีนี้ส่งยังไงเมื่อเขาจะมีแบบฟอร์ม ท่านก็ไปขอแบบฟอร์มที่ปลัดก็ได้ ถ้าไม่ใช้แบบฟอร์มก็ทำเป็นหนังสือก็ได้ ท่านก็ส่งทำเป็นหนังสือทำเป็น2ฉบับ นะครับก็เอาไปยื่นที่ปลัดเซ็นรับท่านก็เอาฉบับที่ปลัดเซ็นรับ เอามาให้ ตัวแทนของท่านถือเข้าไปยังที่เลือกตั้งในวันเลือกตั้ง ไปแสดงต่อกปน.นี่ผมได้รับมอบหมาย ให้เป็นตัวแทนผู้สมัครพอเขาดูแล้วเขาก็จะอนุญาตให้เข้าไปนั่งในที่เลือกตั้งที่เขาจัดที่เลือกตั้งไว้ให้ วิธีส่งก็คือเอาหนังสือนั้นไปส่ง แต่มี เงื่อนไขนะท่านต้องส่งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า7วัน ดังนั้นวันนี้ท่านส่งได้เลย แต่อย่าช้าที่สุดอย่าช้า กว่า7วันก่อนวันเลือกตั้ง ท่านสามารถส่งตัวแทนได้เลย นะครับทำเป็นหนังสือมีแบบฟอร์มที่ปลัดก็ไปขอกับเขาก็ได้ถ้าท่านจะทำเป็นหนังสือขึ้นมาเหมือนจดหมายนี้ก็ได้ ส่งได้ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปคือท่านเป็นผู้สมัครท่านส่งได้เลย ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า7วันถ้าช้ากว่านั้น ปลัดเขาจะไม่รับ นะครับรับอันนี้คือตัวแทนถามว่าผู้สมัคร ไปนั่งเองได้ไหมอ่ะในฐานะผู้สมัครอันนี้ไม่ได้ เพราะเขาต้องการตัวแทน ถ้าผู้สมัครไปนั่งเองมันอาจจะเกิดปัญหา ว่าท่านไปมีมันทำให้คนมาใช้สิทธิเลือกตั้งเกิดความเกรงกลัวหรือบางท่านอาจจะเผลอไปหาเสียงไปทำอะไรติดคุกติดตารางอีก นะครับเขาก็ให้ส่งตัวแทน ผู้สมัครก็ไปนอนฝันหวานรอลุ้นคะแนนอยู่บ้านนะครับอยู่บ้าน อ่ะต่อมาครับ